เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องราวของพราหมณ์ที่ชื่อว่า ทานะ ได้รับอกุศลกรรม ทำให้มีหญิงสาวตามติดไปทุกที่ เอ๊ะ หลายคนอาจจะถามว่ามีหญิงสาวตามติดไปแล้วจะเป็นกรรมได้อย่างไร ก็เพราะพระทานะนั้นบวชแล้วจึงได้มีหญิงสาวติดตามตัวไปทุกที่ทำให้ได้รับคำติฉินนินทาจากอุบาสกอุบาสิกาและเหล่าภิกษุด้วยกัน พระทานะนั้นทำกรรมอะไรไว้ จึงทำให้ได้รับกรรมเช่นนี้ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ ทานะนั้นเกิดในตระกูลพราหมณ์ในเมืองสาวัตถี พ่อแม่ได้ตั้งชื่อให้ว่าทานะ ได้ศึกษาศิลปวิทยาจนได้จบไตรเพทตามลัทธิของพราหมณ์ ท่านได้อยู่ครองชีวิตฆราวาสจนย่างสู่วัยชรา วันหนึ่งได้มีโอกาสได้ฟังธรรมเทศนาจากพระบรมศาสดา แล้วทำให้เกิดความเลื่อมใสในพระพุทธองค์ จึงได้กราบทูลขออุปสมบทในพระพุทธศาสนา พระบรมศาสดาจึงทรงประทานการอุปสมบทให้ตามความประสงค์ของทานะ เมื่อท่านได้อุปสมบทแล้ว ปรากฏว่าไม่ว่าท่านจะอยู่ในกุฏิที่พักของตน หรือไปในที่อื่นๆใด แม้แต่เวลาที่ท่านออกบิณฑบาตตามหมู่บ้านก็ตาม จะมีหญิงสาวรูปงาม เดินตามเป็นเงาตามตัวของท่านตลอดเวลา แต่สำหรับตัวท่านเองนะคะ ท่านไม่ได้ทราบเลยว่ามีหญิงสาวตามติดชีวิตของท่านไปตลอดเวลา แต่สำหรับคนอื่นๆนั้นจะมองเห็นกันอย่างชัดเจน ไม่ว่าเวลาที่ท่านเข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน ประชาชนที่รอใส่บาตรก็จะพากันพูดว่า ส่วนนี้ของท่าน อีกส่วนหนึ่งนั้นเป็นของหญิงสหายที่ตามติดท่านมา เวลาที่ท่านอยู่ในวัด ก็จะถูกเพื่อนสหายธรรมิกะพูดจาเสียดสีท่านว่า ท่านกุณฑะ ซึ่งหมายถึงคนชั่วช้า ดังนั้นท่านจึงมีอีกชื่อหนึ่งว่า กุณฑทานะ พระกุณฑธานะตัวท่านเองมองไม่เห็นและไม่ทราบเลยว่าหญิงสาวตามติดท่านอยู่เสมอ เมื่อท่านได้ฟังประชาชนที่ใส่บาตรพูดกันว่าส่วนนี้เป็นของท่าน อีกส่วนหนึ่งนั้นเป็นของหญิงสหายที่ตามติดท่าน และการที่เพื่อนๆเหล่าภิกษุพูดจาเสียดสีว่าท่านเป็นคนชั่วช้านั้น ทำให้ท่านเกิดความหงุดหงิดรำคาญใจและเกิดความสงสัย เมื่อไม่รู้เหตุ ท่านจึงได้พูดตอบโต้ขึ้นด้วยถ้อยคำอันรุนแรง จนเป็นเหตุให้เกิดการทะเลาะวิวาทกัน พระบรมศาสดาทรงทราบความได้รับสั่งให้ท่านเข้าเฝ้าแล้วตรัสเตือนท่านว่า ดูก่อนทานะ กรรมเก่าของเธอยังชดใช้ไม่หมด ไฉนเธอจึงได้สร้างกรรมใหม่อีก จากนั้นพระพุทธองค์ได้ตรัสเล่ากรรมในอดีต ให้พระทานะฟังดังต่อไปนี้ ในอดีตกาลของท่าน ครั้งที่พระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ ท่านทานะเกิดเป็นภูมิเทวดา หรือเทวดาที่สิงสถิตตามภาคพื้นดิน เห็นพระภิกษุสองรูปมีความรักใคร่และความสามัคคีกัน ไม่ว่าจะไปที่ไหนๆ ทั้งสองมักจะไปด้วยกันเสมอ และช่วยเหลือเกื้อกูลกันด้วยดีกันเสมอ ภูมิเทวดานี้จึงคิดที่จะทดลองใจภิกษุทั้งสองรูปดูว่า ภิกษุทั้งสองรูปนั้นจะชอบพอมั่นคงกันขนาดไหน มีอะไรจะทำให้ท่านทั้งสองนั้นแตกกันได้หรือไม่ ภูมิเทวดานั้นจึงรอโอกาสอยู่ จนถึงวันหนึ่ง ณ วันอุโบสถ เห็นท่านทั้งสองเดินทางมาเพื่อร่วมทำอุโบสถสังฆกรรม ณ อารามแห่งหนึ่ง ในระหว่างทางพระรูปหนึ่งขอโอกาสเข้าไปถ่ายอุจจาระในป่าข้างทาง ส่วนพระอีกรูปหนึ่งรอคอยอยู่ข้างนอก ภูมิเทวดาเห็นเป็นโอกาสดี เมื่อพระรูปที่เข้าไปถ่ายอุจจาระในป่า เดินกลับออกมา จึงแปลงร่างเป็นหญิงสาวสวย เดินตามหลังท่านออกมาจากป่าด้วย พร้อมกับแสดงกิริยาอาการ เหมือนกับว่าเพิ่งผ่านการสำเร็จกิจกับท่านมา มีการจัดแต่งนุ่งผ้าและจัดผมจัดเผ้า เพื่อให้พระนั้นคิดว่าทั้งสองคนนั้นสำเร็จกามกัน พระรูปที่เข้าไปถ่ายอุจจาระเดินออกมาแล้วนั้น ไม่รู้ไม่เห็นอะไรเลย แต่พระที่ยืนรออยู่นั้น กลับมองเห็นอย่างชัดเจนถึงเหตุการณ์ที่ภูมิเทวดานั้น พยายามจะให้เข้าใจ เมื่อท่านออกมาจากป่าจึงถูกพระเพื่อนรูปนั้นต่อว่าและกล่าวโทษตามที่ตนเห็นนั้นจึงเกิดการโต้เถียงกันอย่างรุนแรงและเรื่องราวก็ลุกลามไปถึงหมู่ภิกษุทั้งหลายซึ่งต่างก็พากันรังเกียจภิกษุรูปนั้นไม่ยอมร่วมทำอุโบสถสังฆกรรมด้วย ทำให้พระรูปนั้นเกิดความทุกข์ร้อนใจเป็นอย่างยิ่งภูมิเทวดาผู้เป็นต้นเหตุนั้นเห็นเหตุการณ์ลุกลามไปอย่างนั้นก็เกิดรู้สึกสำนึกผิดขึ้นมาจึงเข้าไปแจ้งความจริงแก่เหล่าภิกษุทั้งหลายพวกเธอจึงได้ร่วมทำอุโบสถสังฆกรรมกันได้ แต่ความรักและความสนิทสนมระหว่างเพื่อนภิกษุทั้งสองรูปนั้นไม่เป็นไปตามเดิมแล้วต่างก็แยกกันอยู่แยกกันเดินทางแยกกันปฏิบัติกิจ แยกกันปฏิบัติธรรมจนสิ้นอายุขัยฝ่ายภูมิเทวดาจุติจากชาตินั้นแล้วไปเกิดในนรกอเวจีมหานรกเสวยผลกรรมนั้นอย่างแสนสาหัส จนมาถึงสมัยพระพุทธเจ้าพระองค์ปัจจุบันจึงพ้นจากนรกนั้นแล้วก็ได้มาเกิดเป็นพราหมณ์ในเมืองสาวัตถีนี้มีชื่อว่าทานะ แต่ด้วยเศษแห่งผลกรรมของท่านนั้นเมื่อท่านบวชแล้วจึงมีรูปหญิงสาวติดตามท่านเป็นเงาตามตัวอยู่เสมอ เรื่องราวของท่านนั้นทราบไปถึงพระเจ้าปเสนทิโกศล ผู้เป็นองค์พุทธศาสนูปถัมภ์ทรงมีพระดำริที่จะกำจัดมลทินพุทธศาสนาให้สิ้นไป จึงเสด็จไปยังที่อยู่ของพระทานะเถระ และขณะนั้นพระทานะเถระอยู่ในห้องเมื่อทราบว่าพระราชาเสด็จมาจึงได้ออกไปรับเสด็จข้างนอก ภาพที่พระเจ้าปเสนทิโกศลเห็นนั้นก็คือหญิงสาวยืนอยู่ข้างหลังพระทานะเถระสมจริงดังคำเล่าลือจึงเสด็จเข้าไปใกล้ๆเพื่อทอดพระเนตรให้เห็นชัดๆแต่ภาพนั้นกลับหายไปจึงขออนุญาตท่านเพื่อเข้าไปตรวจดูภายในห้องทรงตรวจดูด้วยพระองค์เองอย่างละเอียดแต่ก็ไม่พบหญิงสาวคนนั้นเลยจึงเสด็จออกมาข้างนอกประทับยืนอยู่ที่เดิมก็ทอดพระเนตรเห็นหญิงสาวเหมือนเดิมพระองค์ทรงทดลองเสด็จ ดำเนินเข้าดำเนินออกอยู่หลายครั้งจนแน่พระทัยว่ารูปหญิงสาวนั้นไม่ใช่ของจริงคงเป็นรูปที่เกิดขึ้นจากกรรมเก่าของท่านเองจริงๆ ทรงแน่พระทัยว่ามิใช่ความประพฤติผิดลามกอย่างที่เป็นข่าวลือกัน ทรงพระดำริว่าพระเถระคงจะลำบากด้วยอาหารบิณฑบาตอันเนื่องจากประชาชนคงรังเกียจท่าน จึงกราบนมัสการนิมนต์ให้ท่านเข้าไปบิณฑบาตในพระราชวังทุกวัน ทรงให้ความอุปถัมภ์บำรุงท่านด้วยปัจจัยสี่มิให้ท่านต้องวิตกกังวลใดๆอีกต่อไป ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาพระกุณฑธานเถระท่านจึงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เพราะได้รับอาหารดี สุขภาพจิตของท่านจึงดีขึ้น เพราะไม่มีคำพูดเสียดสีต่อว่าและเยาะเย้ย ท่านจึงมีโอกาสได้บำเพ็ญวิปัสสนากรรมฐานอย่างเคร่งครัด ไม่นานนักท่านก็ได้บรรลุพระอรหัตผล และตั้งแต่นั้นมารูปหญิงสาวก็หายไป ไม่ปรากฏอีกเลย ต่อมาได้มีมหาอุบาสิกานามว่าสุภัททากราบอาราธนาพระบรมศาสดาพร้อมด้วยเหล่าภิกษุสงฆ์500 รูปไปสู่อุคนคร เมื่อถึงเวลาแจกภัตตาหาร พระอานนทเถระรับหน้าที่แจกสลากภัตแก่ภิกษุสงฆ์ ขณะนั้นท่านพระกุณฑธานเถระ ได้แสดงอภินิหารเหาะขึ้นไปในอากาศ บรรลือสีหนาทแล้วขอจับสลากก่อน ซึ่งพระอานนทเถระก็ให้ท่านจับก่อนตามประสงค์ แม้ในการแจกภัตสลากครั้งอื่นๆ ท่านก็จะนับถือสีหนาทและขอจับสลากเป็นท่านแรกทุกครั้ง ด้วยเหตุนี้พระบรมศาสดาจึงได้ทรงยกย่องท่านในตำแหน่งเอตทัคคะ ผู้เป็นเลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในทางผู้จับสลากเป็นที่หนึ่ง ท่านได้ดำรงอายุสังขารช่วยเหลือกิจการพระศาสนาสมควรแก่เวลาแล้วจึงได้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน และก็จบลงแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของพระภิกษุสงฆ์ที่มีหญิงสาวรูปงามติดตามตัวไป เพราะผลกรรมที่ได้ทำไว้ตั้งแต่ชาติปางก่อน สำหรับเรื่องราวครั้งต่อไปจะเป็นเรื่องราวของใครนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าของช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ